เจริญพร เราทุกท่านจะสังเกตไหมว่าเวลาเราตั้งใจจะทำอะไรอย่างจริงจัง เรียกว่าเป็นการจับให้มั่นคั้นให้ตาย ผลงานมักจะออกมาดีสู้ตอนที่เราทำแบบเล่นๆไม่ได้ ผลงานศิลปะที่เด็กๆทำตอนที่ถูกบังคับหรือว่ามีเวลาจำกัด ผลงานอาจจะออกมาดีสู้ตอนที่เขาทำกันเองเล่นๆที่กองทรายไม่ได้ งานเขียนบทความแต่ละบทความ ตอนที่เขียนเล่นๆนั่งแบบอารมณ์สบายๆที่โคนต้นไม้ลมเย็นๆอาจจะมีผลงานออกมาดีมากกว่าการที่ทำด้วยความคล่ำเคร่ง วันนี้การปรับลดในบางเรื่อง การที่ไปดัดจริตจิตจริงๆแท้ๆมากเกินไป อาจจะทำให้เราไม่ได้สิ่งนั้นไล่จับแมวทั้งวันไม่สามารถจะจับแมวได้บางครั้งนั่งเฉยๆแมวกลับกระโดดมานั่งในตักเราเอง ความรักในครอบครัวหลายครอบครัวที่หึงหวงกันมากเกินไป ดัดจริตของความที่ควรจะต้องเป็นจริงในการปล่อยว่าหญิงเขาก็มีเพื่อนชายที่ควรจะต้องคุยด้วยบ้าง ชายสามีก็มีเพื่อนหญิงที่เขาจะต้องคุยกันได้บ้างแต่บางครั้งเราไปดัดความเป็นจริงมากเกินไปว่าเขาคือของเราเราคือของเขาไม่มีสิทธิ์ที่คนอื่นจะต้องเกี่ยว ดังนั้นวันนี้จึงบอกว่าการปรับลดในบางอย่างให้เข้ามาสู่ความเป็นจริตที่แท้ๆจริงๆอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าพระอานนท์เดินจงกรมหวังจะบรรลุธรรม ในวันที่ทำสังคายนา เดินแทบเป็นแทบตายนั่งแทบเป็นแทบตายเอาจริงเอาจังไม่บรรลุธรรมแต่พอท่านหย่อนตัวลงวางใจเสียแล้วว่าคงไม่บรรลุธรรมในวันนี้ตั้งใจจะนั่งหรือนอนพักสักครู่ปรากฏว่าเมื่อหย่อนตัวลงเท่านั้นท่านก็บรรลุธรรมในขณะที่หย่อนตัวลง การหย่อนจิตลงมาเข้าสู่สภาวะของความเป็นธรรมดาธรรมชาติบรรลุธรรมในขณะจิตนั่นเองท่านจึงเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมในอิริยาบถทั้งสี่ยืนก็ไม่ใช่ยืนเดินก็ไม่ใช่เดินนั่งก็ไม่ใช่นั่งนอนก็ไม่ใช่นอนเพราะเพียงกำลังหย่อนตัวลงดังนั้นการหย่อนอะไรบางอย่างหลายๆอย่างลงมาเรียกว่ากลับมาสู่จริตของจิตที่มันควรจะต้องเป็นจริงๆแท้ๆของเราวันนี้เมื่อสังคมดัดจริตเราไม่จำเป็นต้องไปดัดตามใครและเมื่อเราทำสิ่งที่คิดว่าใช่ที่เป็นตัวตนแท้ๆของเราด้วยอารมณ์สบายๆของเราผลงานอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นผลงานที่ standard เป็นมาตรฐานสากลมากนักแต่มันคือใช่ที่เป็นเรา และความสุขอาจจะอยู่ในการที่เราเห็นสิ่งที่เราทำและจิตเรามันบอกว่าใช่นี่แหละคือเราไม่จำเป็นต้องดัดจริตตามใครท่านวันนี้อยู่กับตัวเราและเดินทางสายกลางตามคำสอนพระพุทธเจ้าหย่อนลงนิดตึงขึ้นอีกหน่อย อาจจะทำให้ ชีวิตเรามีความสุขก็ได้เจริญพร